สวัสดีค่ะเกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้ซ้อมลำต่อไม่ได้เลยค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะ อะไรนะคะ
ไม่ได้ยินอย่างเลย
ว่าอย่างเงี้ยอย่างเลยค่ะ เกิดอะไรหัวคือเชื่อคลิปว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดถึงกับซ้อมลำไปต่อไม่ได้ชื่อคลิปเกิดอะไรขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะอุ้ยหลังคาหัว
สภาพอากาศตอนนี้ปลอดแจ่มปลอดโปร่งดีค่ะแจ่มใสมากเลยค่ะตอนนี้สภาพอากาศ
อุ้ยน่ากลัว หลังคาต้นหัว
ก่อนมันเตาบ่รู้มันอยู่หัวบ่หัว เขาก็มาทดสอบความเป็นอยู่แล้ว
วันแรก เมื่อนี้ มือแรก
แรกทดสอบราคา
ที่พายุเข้า ดีแล้วนี่มามือนี่
ได้เห็นของจริงเลย
โอ้ยไอ้มันมาถึง มือตั้งตากูกับมา มา ป้าบอก เขาขึ้นด่าได้บอก
คนละป่า
ก็ลำบาก
มันก็เห็นนะคะ
จ้าจ้าจ้าบอสดูว่ามันตามเสียไม่เห็นแล้วเพราะรู้ว่าตามมา
มาถึงมือ
มือกับซอยกับดินน้ำมันเป็นโปะ
ยังพูดหมอลำเนาะค่ะ
เนาะค่ะเนาะค่ะ
ก่อนมาถึงมือเนาะค่ะ
แม่นค่ะแม่นแล้วค่ะ มือเก่าดินน้ำมันไปซอยกันโปะค่ะ
เนี่ยมันเวททางให้เสีย เนี่ยมันเวททางมันนั่งตั้ง มันห่อนบอส
เออ
เดี๋ยวบอกเว้นเขาก็ต้องมีมนต์มาใหม่
เออ
พอเริ่มเล่นแดด
แม่นแดดเออมันร้อน
ร้อนจริงๆแม่ต้องมารับ
ก็ต้องมารับรู้น้ำเนี่ยเนาะ
ขึ้นบน
หลากหลายเรื่องราวมากเลยนะคะ ตายเลยหลายมากเลยครับ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกแห้งอย่างนี้ครับ ถูไปลาถูไป อ้าวพี่ตกแห้งเลย
เราลำจอง พอมีแต่เราจอง
มาแค่ขึ้นไปทางสัน
จากสิมาเป็นผู้ไหน ถอนหายใจ ถอนหายใจแล้วลำจอง ถอนหายใจ ถอนหายใจแล้วลำจอง
กินอีกแล้ว ดึงยางมาได้ก็กินคือเก่านะคะ
ไปทางไหน ให้เธอมี ความหัก ยากบ่น้ออยู่ทางนี้
โอ้ยพี่น้องฝนตกแห้งบักคัก
มันเป็นที่เราทางอาย มันเป็นที่เราทางอายองค์ชายยังบ่อยู่
น่ากลัว
สู้บ่มี ก็คือ
คือเนาะ ขัดกล้องมากๆกับว่ายาน
สู้บ่มีอยู่เสือเมียบ่มีอยู่สอน
ขันกล้องมากๆกับว่ายานน้ำเขา
แม่นนอนใจบ่อิ่มตา
เธอน่ะล่ะ
เด้น้อง
เอ้ยยังไงขอบคุณนะคะ อ้าว
สู้บ่มีอยู่เพื่อ เมียบ่มีอยู่สอนแม่นนอนในบ่อิ่มตาเด้น้อง
ไปปักตะไคร้หน่อยค่ะ ปักตะไคร้
เขาให้ลูกซ้ายหลาก็ไปปัก
เก้าแผ่นดินสิบแผ่นฟ้า
แม่มาแม่
แม่ลูกซ้ายหลาก็แก้ผ้าค่ะ
อ้าว คือว่าจังสัน
แล้วแม่ไม่ดีกว่า
ไม่ว่าแม่
ลูกซ้ายหลาลูกซ้ายหลา แก้ผ้าปักตะไคร้
น่ากลัวมากเลย
โอ้ยอย่าหัวกัน
เก้าแผ่นดินนะ เก้าแผ่นดินสิบแผ่นฟ้า
ยังมันเนี่ย ยัง
เก้าแผ่นดินสิบแผ่นฟ้า
ไม่ยังมัน โอ้
แม้มีภาระคือความรัก
เออ โอ้สินเถอะ
ฝากความเดียวบ่ลวงเองจากนี้คือเจ้าเป็น
ออกสินหลายๆตัวเนาะสินหลายๆเออ ออกสินหลายๆตัวเนาะ
ไม่ใช่ไก่
คน คนใจเราน้ำจอง จากสิว่าใจคนไหน ให้คนมีความหัก
ซ่องอย่าง ซ่องอย่างตัวนี้ค่ะ
อยากบ่ มีทางดี
ตัวไม้มันหักมันน่าจะหัก เออถ้าหักก็น่าจะโดนรถพี่ต้นก่อน
ทางดี
แล้วก็รถพี่เผาแต่ว่าไม่โดนรถหนูหรอก
ดีนะเราจอด ดีนะเราจอดในร่ม ดีนะมาจอดในร่ม
มันเป็นที่เราทางอายองค์ชายยังบ่อยู่
เออ
สู่บ่มีอยู่เพื่อ
เราจะแก้สถานการณ์ยังไงคะ
เมียบ่มีอยู่สอนนอนในบ่อิ่มตาเดน้อง
อ๋อ
แม่นผู้ใดพาเว้าเจ้าเอาหยังมาว่า บ่มีหงบ่มีหงบ่มีกา คำว่าฮักบ่แบ่งสั้น คำว่าฮักบ่แบ่งสั้น
บ้านหลังแรก
สั้น คำว่าฮักบ่แบ่งสั้นบ่มีขันยศถา
พญานาคถล่มเมือง
คำว่าฮักบ่แบ่งสั้นบ่มีขันยศถา แม่นผู้ใดพาเบา เจ้าเอาหยังน้อมาว่า บ่มีหงบ่มีตา คำว่ารักบ่แบ่งสั้นบ่มีขันยศถา บ่มีขันยศถา แม่นผู้ใดพาเว้าเจ้าเอาหยังมาว่า บ่มีหงบ่มีกา คำว่าฮักบ่แบ่งสั้นบ่มีขันโยธา บ่มีชั้นเด้ สั้นต้องสั้น องค์ชายกับองค์ชาย องค์ชาย สั้นกับองค์ชาย สั้น คำว่าฮักบ่แบ่งสั้น คำว่าฮักบ่แบ่งสั้นบ่มีขันโยธา คำว่าฮักบ่แบ่งสั้นบ่มีขันโยธา
โอ้ย คันสิย่างปานนี้ก็ได้เนาะ
เออหมอลำเลยสิวินก่อน
บอลหมอลำก่อน เพราะที่ลำอยู่สองคนละหมุนอ้อมเวทีเด้
ลงมาแล้ววินลงพวงลงพวงมาเลย เนาะค่ะ
บ่ต้องเอิ้นองค์ชายเนาะ บ่ต้อง
เนาะค่ะเนาะ
เอิ้นองค์แรกองค์ชาย
อู้เฮียนได้เลย
อะไรนะครับ
อู้เฮียนได้เลย
โอ้ ขอบคุณนะคะ ถูจะไหนคือดำกว่าเก่า
ว่าเจ้าน่ะมีแฟนแล้วหรือยัง เว้าให้มันขาด
ซ้อมต่อคือเก่าพี่น้อง ว่าแม่นสิบ่ได้ซ้อมต่อ ลมมาแฮงแล้วครับ
ถอนหายใจแล้วลั่นจอย
โอเคพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ถอนหายใจ